ดูรถไฟกันนะครับนี่ครับสถานีรถไฟอยู่ฝั่งนู้นนะครับ สวัสดีนะครับพาเด็กๆมาเล่นสถานีรถไฟเก่านะครับวันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ FC YouTube ทุกท่านยกมือขึ้นนี่ นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มานะครับขอบคุณนะครับ ทุกแรงใจทุกแรงใจ นะครับ นะครับอุ้ยวันนี้มาเล่นนะครับ ค่อยๆลงค่อยๆลงอู้ นะครับขอบคุณนะครับทุกแรงใจทุกแรงใจนะครับ คุณรถไฟอู้นะครับบรรยากาศนะครับที่ ชุมทางบัวใหญ่เก่านะครับ สวัสดีนะครับ FC YouTube ทุกท่านนะครับนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ ครับครับ จับครับจับนะครับบรรยากาศนะครับ ขอบคุณนะครับ FC YouTube ทุกท่านนะครับ ป้าแม่จ๋ามาแล้ว ป้าปุ้ยมาแล้วปุ้ยมาแล้ว ป้าปุ้ย ป้าปุ้ยอู้ นะครับ ปุ้ยมาแล้วนะครับ นะครับปุ้ยมาแล้ว นะครับขอบคุณนะครับทุกแรงใจนะครับวันนี้ก็ พากันมาเบิ่งรถไฟนะครับกับ เด็กน้อยตัวโปรดนะครับ นะครับ แม่กำลังโทรหาเราลูก นี่ก็เป็นสถานีหอนาฬิกานะครับ นะครับ
นก นก
นกนก
ก
ขอบคุณนะครับทุกแรงใจทุกแรงใจนะครับ นะครับขอบคุณนะครับทุกแรงใจทุกแรงใจนะครับฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกแรงใจกันนะครับ ครับ วันนี้ก็นะครับสวัสดีครับ